สวัสดีครับ วันนี้เปิ่นกาแฟโบราณนะครับ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเปิดสาขากันที่หมู่บ้านกฤษดานคร 10 อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นสาขาที่ 946 กันเลย วันนี้นะครับลูกค้าของเราได้ซื้อชุดแฟรนไชส์ไป 14,900 บาทครับ ในชุดราคา 14,900 บาท จะได้วัตถุดิบอุปกรณ์มากกว่า 30 รายการ ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่แบ่งเปอร์เซ็นต์การขาย ปรึกษาฟรี เช็คพื้นที่ฟรีนะครับ สอนง่ายกำไรดี สอนถึงที่ทั่วประเทศไทยเลยครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เชื่อใจแบรนด์เปิ่นของเรามายาวนานนะครับ ส่วนคนที่กำลังมองหาแฟรนไชส์ราคาถูก ต้นทุนไม่สูงนะครับ แนะนำเลยครับเปิ่นกาแฟโบราณของเราครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเปิ่นกาแฟโบราณของเราด้วยนะครับ